ความคิดเห็นต่อนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ และนโยบายนี้มีผลต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือไม่ โดยส่วนตัวนะคะ มองว่ากัญชาเสรีทางการแพทย์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะสามารถใช้ส่วนประกอบต่างๆของกัญชานำไปแปรรูป สกัด หรือผ่านกระบวนการต่างๆ ออกมาเป็นตัวยาสำคัญ เพื่อรักษามนุษย์ให้หายจากโรคที่มีความร้ายแรงได้ แต่ต้องมีความปลอดภัยสูง และเกิดผลข้างเคียงต่อคนไข้ที่รับนะคะ น้อยมากที่สุดค่ะ ซึ่งกัญชานะคะ ใช้ทั้งในทางแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ กัญชานะคะจะต้องผ่านการวิจัยที่ละเอียดอ่อนที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์และประสิทธิภาพที่ดีนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันนะคะ กัญชาถือเป็นสิ่งที่วัยรุ่นนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ยิ่งรัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกกัญชาได้อย่างเสรี แต่อยู่ภายใต้กฎหมาย ก็ยิ่งมีประชาชนให้ความสำคัญมากขึ้นหลายเท่าค่ะ และในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ปัจจุบันเกิดธุรกิจการท่องเที่ยวใหม่ มุ่งเน้นไปที่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรกัญชา ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เชิงเกษตรกัญชานั่นเอง โดยไปพักที่ฟาร์มกัญชาและพูดคุยกับเกษตรกร การท่องเที่ยวด้านการทำอาหาร และกิจกรรมต่างๆ เช่น เทศกาลกัญชา ดนตรีกัญชา นักท่องเที่ยวสามารถเลือกทัวร์ฟาร์ม ทัวร์ชมเมือง เส้นทางกัญชา อาหาร และแพ็กเกจที่พัก และประสบการณ์ที่เกี่ยวกับกัญชา ถือว่าเป็นอีกแรงจูงใจสำคัญนะคะ เพราะถ้าประเทศของเรายังไม่เปิดให้กัญชาเสรี กลุ่มคนรักกัญชาก็อาจจะไม่เดินทางมาที่ประเทศของเรา ซึ่งอาจทำให้ไม่เกิดรายได้ให้กับประเทศ และอาจทำให้รายได้ลดลงค่ะ และโดยส่วนตัวนะคะ คิดว่ายิ่งกัญชามีความเสรีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศมากเท่านั้น ไม่ว่าจะใช้เป็นด้านการรักษาหรือด้านการท่องเที่ยว ก็สามารถทำให้เกิดรายได้ให้แก่ประเทศได้มากเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กัญชาก็ยังมีผลกระทบอีกหลายด้าน ซึ่งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษาปัญหาและแก้ไขต่อไปค่ะ